ครับจะพามาเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถตู้ เล่นของใหญ่เลยนะครับเอาไปใช้กับรถปิกอัพได้หมดนะครับ รถเก๋งใช้ได้อันนี้ เป็นผ้าดิสเบรกนะครับล้อหน้า จะเปลี่ยนล้อนี้นะครับเปลี่ยนล้อนี้ อันนี้ ผมทำเองถ่ายเอง ถ่ายคลิปเองอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับแต่ก็จะทำให้มันดีที่สุดเลยครับเชิญชมนะครับ อันดับแรกก็คือก็ขึ้นแม่แรงก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ขึ้นแม่แรงก่อนเลยนะครับขึ้นแม่แรงให้ล้อรถเรายกขึ้นก่อน นะครับถึงจะทำการถอดล้อออกได้นะครับมาขึ้นแม่แรงกันเลยครับ โย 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 เหล็ก ยกแม่แรงครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ โยกโยกโยก โอ้ย อ่ามันก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยแหละ ขึ้นละตัว เอาข้างนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขึ้นได้แค่นี้ก่อนนิดหน่อย ถอดน็อตล้อก่อนนะครับ ล้อนี้เป็นล้อยูโร ต้องถอดฝาก่อน ฝาล้อก่อนถึงจะเห็นน็อต มือเปล่านะครับไม่ต้องใส่ถุงมือเลย ออกมาแล้วครับนี่ฝาล้อ ขาดไม่ได้นะครับ เครื่องหมายบวกนะครับขาดไม่ได้ มองทางนี้เป็นกากบาท ใช้ด้ามต่อนะครับมันถึงจะหมุนออกได้ ถ้าไม่มีก็ธรรมดาก็ได้ครับแต่มันจะออกยากนิดนึงออกยากไม่ดี ลองแล้วครับหัวน็อตออก แล้วโยกแม่แรงต่อ ขึ้นเลยตัว อีกนะ หมดเลย อืม น็อตออกให้หมด ไม่ต้องใช้เครื่องทุนแรงนะครับ ไม่ต้องใช้บล็อกลม ใช้กับกระบะเรานี่แหละ ล้อออกนะครับหมุนค่อยๆหมุนออก นี่ครับ เอาล้อออกมาแล้วครับ ตอนนี้เราเอาล้อออกมาแล้วทีนี้ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกกันต่อเลยนะครับเอาล้อของเราวันนี้ safety ไว้ก่อนนะครับเอาล้อขวางไว้ด้านล่าง ครับออกแล้วนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับ จะเห็นจานดิสเบรก นะครับตรงนี้ ปั๊มเบรกนะครับ ที่ไล่น้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับที่ไล่น้ำมันเราไม่ต้องไล่นะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนเองเนี่ย ทำไมเป็นตามดตรงนี้ แกนชุกเรา ตรงนี้จะมีน็อตเบอร์สิบสี่อยู่ตรงนี้นะครับขันน็อตเบอร์สิบสี่นี้ออกก่อน นี้เราก็จะยกตรงนี้ขึ้นจะเห็นผ้าเบรกของเราแล้วครับตรงนี้คือที่ที่เราจะต้องเอาผ้าเบรกตัวใหม่ใส่เข้าไปแทน ตัวเดิมนะครับ ไอ้บล็อกเบอร์สิบสี่ ครับลูกบล็อก บล็อกเบอร์สี่นะครับขันออกนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับตรงนี้ เรียงให้ได้หลายพอมองเห็นนะครับ ให้ด้านไหน ออกเลยนะครับ ยกมันให้ออกง่าย นี่นะครับเอาน็อตเบอร์สี่ตัวนี้ออกมาก่อน ครับสำหรับรถตู้คันนี้นะครับ แต่รถอื่น <laughs> เป็นน็อตเบอร์อื่นไม่แน่ใจนะครับตัวนี้เอาออกมาก่อน แล้วก็ยก ปั๊มเบรกเราออกนะครับยกออก ยกขึ้น ข้างบน นี่นะครับผ้าเบรกตรงที่เราจะเปลี่ยนนะครับผ้าเบรก เปลี่ยนมาได้เลยครับเปลี่ยนมาได้เลย แกะออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นลูกสูบ นะครับเราจะต้องดันลูกสูบกลับเข้าไปก่อน ลูกสูบของปั๊มเบรกนะครับอยู่ตรงนี้ ครับเนี่ยใช้ตัวนี้นะครับแคม นะครับสำหรับดันลูกสูบหรือว่าท่านที่ มีเหล็กงัดยางก็สามารถใช้เหล็กงัดยาง ดันเข้าไปได้นะครับเอาผ้าเบรกเก่า ทับไว้แล้วก็เอาเหล็กงัดยางดันเข้าไปได้แต่ตอนนี้ผมจะใช้แคมนะครับดันให้ดูนะครับ ครับตรงนี้เป็น ลูกสูบนะครับลูกสูบ ลูกสูบเวลาผ้าเบรกหมดเนี่ยเขาจะดันออกมาเยอะนะครับเวลาเราใส่ผ้าเบรกใหม่เข้าไปเนี่ยเราจะไม่ สามารถใส่ได้เพราะว่ามันจะเข้าไปใน จานดิสเบรกไม่ได้ เราต้องทำการดันลูกสูบ กลับเข้าไปข้างในก่อนนะครับให้หดเข้าไป ครับวิธีการดันก็ไม่ยากนะครับ ซีแคมนะครับซีแคมตัวนี้ หมุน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 เพื่อที่จะให้ปั๊มเออเพื่อที่ให้ลูกสูบเนี้ย หดกลับเข้าไปคืนนะครับ เอาเลยนะครับเอาเลย เนี่ย หมุนเข้าไปนะครับหมุนเข้าไปก่อน อ่าเริ่มแน่นละ ด้านนี้นะครับก็หดเข้าไปแล้วนะครับนี่ตำแหน่งตรงนี้ เริ่มหดคืนเข้าไปแล้ว ไม่ยากนะครับไม่ยาก ก็หดออกได้ โอเคได้ระดับแล้วเราก็ถอยออก ถอยซีแคมเราออก ครับ ถอยหลังนิดนึงนะครับ นี่ตรงนี้ ตำแหน่งที่เราจะต้องทาจระบีนะครับจระบีทาตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นเหล็ก ตรงนี้ จระบีเข้าไป โอเคกลับมาขับคืน เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ดันลูกสูบกลับคืนนะครับเสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็ มาดู ผ้าเบรกของเรานะครับ นะครับผ้าเบรกกองใหม่ แต่ผ้าเบรกออกมา ใส่เข้าไปคืน ใส่เข้าไปแทนนะครับใส่เข้าไปแทน ตำแหน่งเดิม แล้วครับใส่ผ้าเบรกเข้าไป ดูจะติดตรงไหน โอเคครับเข้าแล้ว พอใส่ผ้าเบรกเข้าไปปุ๊บก็เราก็ดึง ปั๊มลูกปั๊มเบรกปั๊มเบรกลงมาครอบไว้นะครับตรงนี้ แวบเข้าไปแล้ว เสร็จนะครับตรงนี้แล้วเราก็หมุน น็อต เบอร์สิบสี่ที่เราออกนะครับเมื่อกี้ หมุนก็ไปคืน ไม่ยากนะครับไม่ยากสำหรับรถอื่นๆก็เป็นลักษณะเดียวกันนี่นะครับไม่ยากหรอกครับ เราฝึกทำแค่ครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไปเราก็ ง่ายแล้วนะครับอาจจะครั้งแรกอาจจะงงๆยากนิดนึง น็อตเบอร์สิบสี่ใส่เข้าไป ล็อกไว้อย่าลืมล็อกให้แน่นนะครับ สิบสี่เลย อืมเรียบร้อยนะครับล็อกแน่นเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยนะครับ หมุนน็อตเบอร์สิบสี่เข้าไปล็อก ปั๊มดิสเราไว้แล้วก็ ทำการประกอบล้อเข้าไปคืนนะครับ แป๊บเดียวนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกไม่ยากนะครับ เวลาเราใส่ล้อเสร็จเดี๋ยวเราก็มาย้ำ เบรกเราอีกทีหนึ่งนะครับต้องขึ้นไป ย้ำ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 ก่อนนี่ก่อนเดี๋ยวใส่ล้อกันเลยนะครับ
ย่ำนะครับย่ำ แต่ว่าตึงๆนิดนึงนะครับก็ได้แหละ ติดเครื่อง ขออนุญาตนะครับ ถ่ายที่เท้านะครับขออนุญาตด้วย นะครับย่ำเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับรีวิวการเปลี่ยนผ้าเบรก อืม เรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหา ใช้งานได้เลยทีนี้ ก็ประหยัดเงินไปได้หลายร้อยบาทนะครับนะครับดีกว่าจะไป